นิทานเรื่องพินอคคิโอ เจ้าหนูจมูกยาว ทำโดยนางสาววิไลลักษณ์ พวงเงิน วิทยาการคอมพิวเตอร์ ปี 4 5112252110 เรื่องมีอยู่ว่า มีช่างไม้คนหนึ่งอาศัยอยู่ตามลำพัง วันหนึ่ง เขาแกะสลักหุ่นไม้ขึ้นมา พอตื่นขึ้นมา เขาก็เห็นเด็กชายอยู่ในบ้าน
เรื่องดีๆบางทีก็เกิดตอนหลับ
นั่นเป็นเพราะ ช่างไม้เป็นคนดี ดังนั้น นางฟ้าผู้มีเมตตาจึงประทานชีวิตให้แก่หุ่นไม้ ช่างไม้ชราดีใจมาก เย่เย่จึงตั้งชื่อเด็กชายคนนั้นว่า พินอคคิโอ และส่งเขาไปเรียนหนังสือ พินอคคิโอเป็นเด็กซุกซน เอาแต่เล่น เขามักจะหนีโรงเรียนและก่อปัญหาไปทั่วทุกแห่งเลย วันต่อมา สุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์และหมาป่า ซึ่งเป็นเพื่อนตัวร้ายของเขา ได้ขายเขาให้กับพ่อมด จากนั้น พินอคคิโอก็ถูกเสกให้กลายร่างเป็นลา และขายต่อให้กับคณะละครสัตว์ พินอคคิโอทั้งหิวและหนาวซึ่งยังถูกลงโทษในหมู่คณะละครสัตว์อยู่เสมอ พินอคคิโอรู้สึกเสียใจในสิ่งที่เกิดขึ้น และคิดได้ว่าถ้าเขาเชื่อฟังคำพูดช่างไม้คนนั้นบ้าง เขาก็คงไม่ต้องอยู่ในละครสัตว์อย่างนี้ ทุกๆวันเขาได้แต่วิงวอนภาวนาขอความเมตตาจากพระผู้เป็นเจ้า ดังนั้น นางฟ้าผู้มีเมตตาได้มาช่วยพินอคคิโอไว้ แล้วเสกให้เขากลายร่างลา เป็นเด็กชายอีกครั้ง เขาให้สัญญากับนางฟ้าว่า ต่อไปนี้ข้าจะเป็นเด็กดี นางฟ้าจึงบอกว่า พินอคคิโอ เจ้าต้องรักษาสัญญาที่ไว้ให้กับเราด้วยนะ ถ้าไม่ทำตามอย่างนั้น จมูกของเจ้าก็จะยาวขึ้นไปเรื่อยๆ พินอคคิโอก็ได้กลับบ้านอย่างมีความสุข แต่ช่างไม้ชราก็ไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้ว บรรดาเพื่อนบ้านได้เล่าให้เขาฟังว่า เมื่อเขาได้ยินข่าวเจ้าถูกขายไปยังต่างแดน เขาจึงเก็บข้าวของ แล้วออกเรือไปตามหาเจ้า จนถึงทุกวันนี้เขายังไม่กลับมาเลย พินอคคิโอร้องไห้เสียใจมาก <laughs> ดังนั้นเราต้องออกไปตามหาให้เร็วที่สุดแล้ว ไปกัน ไม่กี่วันต่อมา เรือของเขาก็ถูกคลื่นยักษ์ซัดจนอับปางลง แล้วเขาก็หมดสติไป เมื่อพินอคคิโอฟื้นขึ้นมาก็พบช่างไม้อยู่ข้างๆ ในที่สุดพวกเขาก็ได้กลับมาเจอกันอีกในท้องปลาวาฬ ซึ่งทั้งสองกอดกันไว้แน่น ครั้งนี้นางฟ้าผู้มีเมตตาจึงมาช่วยชีวิตทั้งสองเอาไว้อีกครั้ง แล้วส่งพวกเขากลับบ้านที่อบอุ่น ท่ามกลางสิ่งเลวร้ายนี้ พินอคคิโอได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จนกลายมาเป็นเด็กดีอีกครั้ง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน และจะจนใจเองนะคะ